คลิปนี้มาดูกันว่าเราจะถอนเงินรอบสองได้ไหม แล้วก็มาลุ้นทองกันนะคะว่าเราจะได้ทองไหม เพราะว่าอันนี้เป็นการเปิดหีบครั้งที่สิบแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกับ look ha ได้เลยค่ะ มาลุ้นเปิดหีบที่สิบกันนะคะว่าหีบนี้เราสามารถจะถอนเงินรอบที่สองได้ไหมนะคะ ลุ้นไปกันพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ สิบหก สิบหก เหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็นเปิดเหรียญที่สิบนะ มันก็จะขาดอีกกี่เหรียญเอ่ย อีกยี่สิบเหรียญนะคะ ดู ดูกันว่าเราจะถอนเงินกันได้ไหม ก็มาลุ้นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการเล่น ถ้าใครยังไม่มีลิงก์นี้จาก True Wallet หรือยังไม่มี True Wallet สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้นะคะ จะมีสำรองไว้สองลิงก์นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ข้างๆไว้ได้นะคะ เอาเรามาเปิด ทุกห้าหีบนะคะ มันจะมีลุ้นสร้อยคอทองคำนะคะ หนึ่งสลึงนะ แล้วก็ลุ้นร้อยหนึ่งห้าสิบบาท ยี่สิบบาท อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะ ว่ามันจะได้ตามนี้หรือว่ามันจะได้สิบบาท ห้าบาทนะการเลื่อนลดลงมานะคะ แล้วก็มันจะมีตัวกลมๆข้างล่างขาวๆนะคะ มาเลื่อน เฮ้ย อยู่ๆมันก็ให้มาดูทางนี้ เนี่ย มันจะให้มาทางนี้ตลอดเลยอะ ลองดูค่ะ พอกดตรงนี้นะคะ ก็กดเปิดหีบด้านล่างเลยค่ะ โอเค คุณได้สิบเหรียญนะคะ มันก็จะเพิ่มเหมือนเพิ่ม เพิ่มรางวัลไปเรื่อยๆนะ อ่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะ สิบเหรียญ สามารถแลกตังค์ได้แล้วนะคะ รอบสอง แล้วมันก็จะเข้า wallet ทันทีนะ เดี๋ยวเราไปดูตัว wallet ของเราก่อนนะคะ อันนี้คือมันจะย้อนนะ มันก็จะมีลุ้นทองด้วยนะ อ่ะ อันนี้มันก็จะขึ้นเลเวลที่สิบเอ็ดนะ ตอนนี้เรามีอยู่ยี่สิบหกเหรียญนะคะ มันเข้า wallet เลยนะ ก็เพื่อนๆชวนเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครกดแต่เราช่วยเพื่อนได้แค่คนเดียวนะ ตอนนี้เรามีอยู่ wallet ข้างบนนะคะ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะ เดี๋ยวเราลองมาแลก wallet กัน กดตรงไหนอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแลก มาแลกเหรียญกันนะคะ ก็ look ha จะแลกเหลือไว้หกเหรียญนะคะ อ๋อ มันแลก มันแลกทุก ยี่สิบเหรียญนะคะ ดู แลกเข้าเลย อ่ะ ดูสิ มันจะเข้าเลยปะ เข้าแล้วค่ะ wallet เข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสามสิบ เป็น สองร้อยห้าสิบ นะคะ เข้า ยี่สิบ บาท อ่ะ แล้วดูรายการกันค่ะ ประวัติการแลกนี่คือแลกครั้งที่สองแล้วนะคะ เงินเข้า wallet เมื่อกี้นะ ยี่สิบ บาท มันก็จะบอกเลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีเข้า wallet ที่ สิบสาม ธันวานะคะ เข้าอีก ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีรายได้อื่นจากเข้า wallet ด้วยนะ มีแบบเข้า สามร้อย ก็เดี๋ยวจะทิ้งคลิปข้างล่างด้วยนะ ว่ามันมีหาเงินเข้า wallet ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่แบบเอาชวนเพื่อนแล้วก็สามารถเงินเข้า wallet ได้นะคะ ใครยังไม่มี True Wallet กดลิงก์ด้านล่างแล้วโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็สมัครตามที่ ขั้นตอนของ True Wallet นะคะ ก็มาอัปเดตเรื่อยๆนะ แล้วก็ มันจะมีที่บอกนะว่าสามารถทำ เพิ่มภารกิจนะคะ เมื่อใส่เอ่อเมื่อใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet วันละหนึ่งครั้ง สะสมให้ครบสามครั้ง จะได้ เปิดหีบหนึ่งหีบนะคะ ถ้ากดเล่นครั้งแรกเราก็จะได้ดอกหนึ่งดอกแล้วก็สามารถชวนเพื่อนได้นะคะ ชวนเพื่อน แล้วแต่เราสามารถช่วยเพื่อนได้แค่หนึ่งคนนะคะ อันนี้ย้ำตรงนี้นะ เราช่วยเพื่อนหลายคนไม่ได้นะคะ ก็จะมีประวัติการเล่นที่แบบว่า อ่ะ อันเนี้ยหีบที่อันจะมีโครงกระดูกบ้างเหรียญบ้างอะไรนี่นะคะ แล้วก็ เงินที่แลก นี่ค่ะ ของของรอบนี้ก็คือ แลก เข้า True Wallet รอบที่สองแล้วนะคะ แลกไป ยี่สิบ บาท ก็เป็น สี่สิบ บาทแล้วนะคะ อันนี้ถอนเงินรอบที่สองแล้วนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ look ha ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยค่ะ